สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ช่องส.เจริญพัฒนาทุกท่านค่ะ วันนี้มาลองดูใหม่อีกรอบค่ะหลังจากที่แก้ปากใหม่ค่ะ แก้ค่ะคือขยายฝั่งข้างหลังให้ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นนิด เพิ่มอีกนิดนึง ฝั่งข้างหน้าตรงโซ่นี้ก็ยกขึ้นค่ะ ตอนนี้ฟางก็ยังไม่มีย้อนกลับมานะคะ ไอ้ที่ฟางไม่ย้อนไอ้นี่เราก็ยังไม่แน่ใจว่าฟางมันบางไปหรือเปล่า เพราะว่าเวลาเราไปอัดหน้างานจริงคือฟางมันจะหนากว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือยังไม่มีย้อนมาค่ะ รอบนี้ถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่าไม่มีฟางย้อนกลับมา โอเค จ้ารอบนี้มาแค่นิดๆหน่อยๆนะมันเป็นปกติอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันคือไม่แน่ใจว่าฟางตัวนี้มันบางไปหรือว่ามัน เพราะว่าหน้างานจริงฟางมันหนากว่านี้น่ะ
ก็ไม่ค่อยย้อนแล้ว
แต่มันก็ไม่ย้อนแล้วเนี่ยเนาะปกติถ้าฟางที่อัดแล้วมาวางอย่างนี้มันย้อนอยู่นะเวลาน่ะเนี่ยแต่มันก็ยังมีมาอยู่เนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้เยอะเหมือน ในตอนวันก่อนๆอ่ะวันก่อนๆนี่คือมันมาตลอดเลยนะ อันนี้มันก็โอเคกว่าเก่า
ทดลองครับผม ทดลองระบบอัด ว่าย้อน อยู่นะครับย้อนตรงที่
ยังไม่หมด
ยกคอขึ้นให้สูงนะครับ
แต่มันก็ยังมีย้อนมาอยู่นิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่ถือว่าย้อนเยอะเหมือนวันก่อนๆตอนวันก่อนๆนี่คือโหมาแบบสุดยอดเลยค่ะ รอบนี้ถือว่าโอเคค่ะ อ๋อโอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ เอารอบนี้หมด ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ก้อนจับก้อนไปแล้วเนี่ย
เลยไปเลยไปเลย
โอเคไหมคุณพ่อ
โชว์นะ
เอาหนึ่งก้อนหนึ่งเหรอ
จับแย้ นู่นเลยก่อนหนึ่ง อันนี้เต็นนี่ตั้งนี่
อันนี้หนักหนักไหมครับ
เลิกมือเลิกมือตาละ
โอ้สองเครื่อง
แน่ย่อย
น้ำเกลือ ก็แต่
นี่ตัวมาตรฐานเนี่ย
มันแช่ในบล็อกอย่างนี้มันก็สวยดีด้วยนะ ตลกเสร็จเล่นเสร็จเฮ้ย
ไป
ได้ไปลอง
เทเลอร์ขึ้น
ตอนนี้ก็จะเอารถไปลงดูหน้างานจริงอีกรอบหนึ่งค่ะว่าฟางยังจะย้อนอยู่ไหม นี่นาที่จะไปอัดอยู่แค่ตรงนี้เองค่ะปกติคือถ้าไปทางนี้ก็ไปได้แต่ว่ามันติดงานแล้วก็ คือเขาไม่ให้เดินไปนะคะคือต้อง ขนเทรลเลอร์ไปค่ะ วันนั้นไม่รู้พากันเดินโดนเขาด่าไปหนึ่งรอบ เรียบร้อยค่ะ โอ้ตอนนี้ก็ พร้อมออกไปลุยหน้างานจริงดูอีกรอบหนึ่งค่ะว่ามันจะยังย้อนอยู่ไหม ถ้ายังย้อนอยู่ก็คงต้องหาวิธีแก้ กันอีกค่ะ
จากไหนวะเนี่ย
ที่นี่ไงตรงนี้ไงตรงที่พี่บรรชัยเกี่ยวเมื่อวันนั้นอ่ะไอ้ตรงใกล้ที่เราอัดวันแรกอ่ะ เข้าไปตรงบ้านที่ทำเสาอ่ะ
เข้าซอยเนี่ย
ซอยนี้เราไปได้ไหมล่ะ หมู่บ้านนี้ก็ซอยเยอะเนาะ จากซอยไหนเป็นซอยไหน ว้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะตอนลง หน้างานจริงค่ะสวัสดีค่ะ